วันนี้นะคะแอร์ก็เอาเงินนะคะที่เก็บจากตู้กาแฟนะคะจะเอามาซื้อผงกาแฟกันไปดูค่ะ นี่ค่ะที่บริษัทนะคะเราก็มาซื้อผงกาแฟกัน โอ้มีความสุขมากเลยนะคะนี่แล้วใครมีซองผงกาแฟก็ลุ้นโชคได้ด้วยนะคะ ได้ทั้งสองสามเด้งเลยนะคะอันนี้เราเอาเหรียญไปซื้อไปซื้อผงกาแฟกันนะคะ
จ้า
โอเค โอ้นี่คือบรรยากาศ มืดไหมเนี่ย นี่เดี๋ยวจะมาเทก่อนนะคะ เปิดกระปุกนี้หน่อยอุ้ยมีอุ้ยยังมีน้องหมาด้วย นี่เทเลยนะคะเอาใกล้ๆโอ้จะหกไหมเนี่ยนี่เลยโอ้โห อันนี้นะคะเงินจากตู้กาแฟ นี่นะคะเดี๋ยวจะมาซื้อผงกาแฟกันนะคะอ๋อมีแบงค์ด้วย โอ้ วันนี้น่าจะได้ประมาณสองลัง ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะวันนี้นะคะเรานะคะมีตู้กาแฟใช่ไหมคะเราก็ได้เงินจากตู้เนี่ยเป็นกระแสเงินสดเข้ากระเป๋าทุกๆวันเลยนะคะเราอาจจะเอาไปซื้อกับข้าวเป็นค่าค่าค่างวดรถค่าผ่อนบ้านนะคะแล้วก็มาซื้อผงกาแฟพูดง่ายว่าเงินทองไม่ต้องรั่วไหลไปไหนนะคะเราก็ใช้เงินต่อเงินได้เลยค่ะธุรกิจนี้ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะบ๊ายบายค่ะ
เหรอเจเจเดี๋ยวพี่โทรหาแป๊บนึง
ค่ะเดี๋ยวเรามานับกันนะคะว่ากองนี้นะคะนี่ค่ะ ได้เท่าไหร่คะคาดว่าน่าจะได้เกือบหกเจ็ดพันนะคะก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่ดีมากๆนะคะตอนนี้นะคะเดี๋ยวแอร์จะนับแรกก็จะซื้อนะคะซื้อกาแฟที่บริษัทเลยนะคะเพราะว่าบริษัทเราก็จะมีขายกาแฟนะคะนี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าสต็อกนะคะสต็อกสินค้ากาแฟ อยู่ตรงนี้เลยนี่เห็นไหมคะ นะคะแล้วเขาก็จะ เตรียมส่งกาแฟให้เรานะคะแล้วก็จะมีแอดมินอยู่ตรงนี้เลยนะคะนี่ค่ะเราก็สามารถมาซื้อกาแฟได้เลยนะคะที่ที่บริษัทเขาก็รับเหรียญด้วยนะคะก็เอาเหรียญจากตู้นี่แหละมาซื้อตู้มามาซื้อผงกาแฟนะคะแล้วก็ต่อยอดกันไปนะคะใครนะคะอยากเป็นเจ้าของก็ สามารถติดต่อกันมาได้เลยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวนับตังค์กันนะ นี่ บรรยากาศ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ